ขอขอบคุณคุณป้าลุงมากๆเลยนะคะ ขอให้ท่านมีความสุขความเจริญ สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
จ้าก่อน
ครับ
จ้าจะไปโชว์ปุ๋ยค่ะ
จ้าอุ้ย จ้าปุ๋ยจ้าปุ๋ยจ้า <laughs> ตัวเล็กนะคะคุณแม่ลุงนะคะแม่ควานก็ขอบคุณนะคะคุณป้ารุ่งนะคะขอบคุณนะคะที่ท่านนะคะเมตตาครอบครัวช้างของเรานะคะที่ท่านมานะคะ ร้านนะคะช่องช้างน้องปุ๋ยนะคะตอนนี้ก็เอาผลไม้นะคะของคุณแม่นะคะแม่ลุงนะคะคุณป้าลุงของเรานะคะมาป้อนผลไม้ช้างเรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้แม่ควานก็ขอขอบคุณท่านนะคะขอบคุณคุณป้าลุงนะคะที่ท่านนะคะมาปิดร้านนะคะ ปิด ร้านให้ช่องช้างน้องปุ๋ยนะคะขอบคุณท่านมากๆเลยนะคะขอบุญบารมีนะคะเจ้าแม่เขาชีจันนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะจงคุ้มครองป้าลุงและครอบครัวของท่านนะคะให้ท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะวันนี้แม่ควานก็นะคะมาขอบคุณนะคะพี่โมนะคะพี่โมนะคะคุณแม่แนทนะคะ คุณสุพัชชานะคะคุณ นะคะมะนาวนะคะคุณ ชนะวัฒน์นะคะคุณแม่เตือนใจนะคะคุณแม่มะเหมี่ยวนะคะคุณแม่รัตนันนะคะคุณแม่อีเวนจีต้านะคะคุณพอลลี่นะคะคุณ นุพสันนะคะคุณวิสิทธิพลนะคะคุณแม่มานะคะคุณป้าลุงนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะที่เมตตาครอบครัวช้างน้องปุ๋ยของเรานะคะแม่ควานก็นะคะขอบคุณแทนคุณตาคุณยายด้วยนะคะสมาชิกสี่เชือกสามครอบครัวของเรานะคะอยู่ที่ปางช้างเขาชีจันนะคะตอนนี้ก็ป้อนผลไม้นะคะของคุณแม่เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวแม่ควานก็จะไปป้อนอีกหนึ่งเชือกนะคะช้างน้องเบียร์นะคะที่ยังไม่ได้ทานนะคะเพราะว่าพ่อควานนะคะก็ต้องสลับสับเปลี่ยนกันไป เกี่ยวหญ้านะคะเพราะว่า นะคะช้างนะคะต้องเกี่ยวหญ้าช่วงเย็นๆนะคะนี่ก็นะคะ หญ้านะคะที่เกี่ยวมาให้นะคะ อันนี้ก็น้องดำนะคะก็ทำหน้าที่ของเขานะคะมาช่วยป้อนผลไม้นะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะเดี๋ยวจะพาไปป้อนอีกหนึ่งเชือกนะคะช้างน้องเบียร์นะคะตามไปเลยค่ะ
ขอขอบคุณคุณแม่ลุงมากๆเลยนะคะ ขอให้ท่านมีความสุขความเจริญ สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
เอาก็ใช่ค่ะ
ตัวเล็กขอบคุณคุณแม่ลุงนะคะนี่ก็เป็นช้างน้องเบียร์นะคะคุณแม่ค่ะสมาชิกนะคะเชือกที่สี่นะคะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณแม่ลูกมากๆนะครับ ที่มาอุดหนุนผลไม้น้องช้างน้องปุ๋ยนะครับขอให้แม่มีสุขภาพที่แข็งแรงร่ำรวยครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะแม่คอนก็ขอบคุณนะคะตอนนี้นะคะช้างอีกเชือกหนึ่งนะคะช้างน้องเบียร์นะคะคุณป้าลุงนะคะที่ท่านเมตตานะคะครอบครัวช้างของเรานะคะแม่ควานก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะคะ คุณพี่โมนะคะคุณแม่แนทนะคะคุณสุภชานะคะ คุณชานพัฒน์นะคะชานพัฒน์นะคะคุณแม่เตือนใจนะคะคุณแม่มะเหมี่ยวนะคะคุณพัฒนันนะคะคุณแม่อีเวนต์จิตานะคะคุณพี่พอลลี่นะคะคุณ นพสันนะคะคุณพ่อวิสิทธิพลนะคะคุณแม่มานะคะแล้วก็คุณป้าลุงนะคะขอบคุณนะคะที่ท่านเมตตานะคะครอบครัวช้างน้องปุ๋ยของเรานะคะขอบุญบารมีนะคะเจ้าแม่เขาชีจันทร์นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะจงคุ้มครองนะคะทุกๆท่านเลยนะคะที่ท่านนะคะมาอุดหนุนผลไม้ครอบครัวช้างของเรานะคะขอให้ท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะประกอบกิจการสิ่งใดขอให้ท่านร่ำๆรวยๆยิ่งๆขึ้นไปนะคะอันนี้ก็นะคะบรรยากาศนะคะที่หลังสวนนะคะช้างน้องเดียนะคะสมาชิกช้างที่ยังไม่ได้ทานนะคะผลไม้นะคะ นี่ก็น้องดำนะคะน้องดำ นะคะมาป้อนผลไม้ช้างอีกนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณทั้งคุณพี่สดานันนะคะคุณพี่นรินทร์นะคะ สะพานบุญช่องเล็กๆทุกๆช่องเลยนะคะขอให้ท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ ที่ท่านนะคะเป็นสะพานบุญช่องเล็กๆนะคะให้ช้างทุกๆเชือกเลยนะคะแม่ควานก็ขอบคุณท่านนะคะขอบคุณนะคะสำหรับใครที่เข้ามานะคะชมย้อนหลังนะคะคุณพ่อคุณแม่นะคะท่านใดที่นะคะอยากมาร่วมอุดหนุนผลไม้นะคะอยากมาป้อนผลไม้นะคะช้างครอบครัวช้างน้องปุ๋ยนะคะสมาชิกสี่เชือกนะคะ สามารถนะคะติดตามกดติดตามด้วยนะคะแล้วแม่ควานก็นะคะไลฟ์สดทุกวันนะคะ เวลา9 โมงนะคะของเวลา9 โมงของทุกๆวันนะคะสามารถเข้ามาให้กำลังใจนะคะเข้ามา ทาง YouTube หรืออยากติดตามเพจนะคะช่องช้างน้องปุ๋ยนะคะ เพจช่องช้างน้องปุ๋ยน่ารักนะคะสามารถติดตามกันได้นะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้แม่ควานนะคะ หมดแล้วนะคะเบี่ยงทิ้งนะคะเบี่ยงทิ้งแล้วนะคะขอบคุณนะคะสำหรับวันนี้นะคะช่องช้างน้องปุ๋ยขอลาไปก่อนนะคะขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะขอบคุณคุณแม่ทุกๆท่านนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะเฮงๆรวยๆนะคะพรุ่งนี้นะคะวันนะคะหวยออกขอให้ทุกๆท่านนะคะ ได้ โชคก้อนใหญ่ๆทุกๆท่านเลยนะคะมีความสุขมากๆนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ